ดูเลยนะทีหมูซิ่ง จะได้เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนในช่วงครึ่งเวลาแรก วิ่งมาลูกนี้ไกลๆลองเลยติดกำแพงครับนาทีหมูซิ่งวิ่งเข้ามาจังหวะนี้ลองด้วยซ้ายก็ยังติด สำหรับนักเดี๋ยวด้วยจังหวะนี้ผู้รักษาประตูแหมยังดักไว้ได้ครับสำหรับนาทีหมูซิ่งไหล
ล่าสุดก็ไปเล่นให้อาวุโสนครปฐมนะครับก็ได้ เข้าไปในรอบมาดูว่า จะยังไงเอาครับ ไหลซ้ายของทางด้าน ไหลซ้ายของทางด้าน
โอ้โหลูกนี้ต้องให้เลยโก้ เอาแล้วติดตัวเลยนะพี่โต้งตัวดู
โอ้ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยครับฟรีคิกทีไรครับหลุดออกหลังไปครับ จะได้ตั้งเป็นขึ้นมาครับของทางด้านนาทีหมูซิ่งครับผู้รักษาประตูอย่างพนามีช้างครับ
ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย
จะได้เปิดเกมขึ้นมา
เอาละครับเวลาต่อจากนี้ไปสนุกอีกแน่นอนครับแพ้เป็นนาที
ผมจะเจอบานปลายแล้วก็ไปลุ้นให้นาทีหมูซิ่งนี่เอาชนะทางด้านแอมแจ็ค กันหลงชนะได้ก็จะมีโอกาส
เอาแล้วนาทีหมูซิ่ง บานไป เรือกวางไกลๆมาเป้าหมายอยู่ที่ ไหนก็ยังมงตัดไว้ได้ครับสำหรับ นาทีหมูซิ่ง
ของอะไรก็แล้วแต่ถ้าแต้มเท่ากันจับฉลาก
เอาแล้วมาโชว์จังหวะนี้ได้หรือเปล่าแม่มา
ตรงกลางของนาทีนี่พอมาเป็นอาจารย์แทงนี่มันนิ่งเลยนะครับ
แม่ลูกนี้ก็เกือบโดนครับมีพื้นที่มีเวลาออกขวามาจังหวะแรกจับไม่ดีอะไรวิ่งยิงแม่สกัดออกจากเส้นไปเกือบโดนประตูที่สองครับไปรับ
จังหวะตัด ทางซ้ายจี้ทางซ้ายยกกลับเข้ามาเสาสองกดขวาจังหวะนี้ก็เข้าข้างตะข่ายจังหวะนี้ทางซ้ายครับเจ้าโอ๊ตพลิกเข้าในยังไงแล้วก็ผู้ตัดสินยิงของบานปลายเปลี่ยนจุดขวาของ
นาทีหมูซิ่งเก็บได้รอเพื่อนเติมอยู่ออกขวามาเอาหลุดเลยจังหวะนี้ผู้รักษาประตูว่าไงฝั่งเลยมาโอ้โห
บานปลายยัดเข้าไปเปลี่ยนทางแล้วหลุดออกหลังไป
เรียบร้อยโอ้ โหยังไม่ได้
ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย